ต่อกันนะครับ วิธีการต่อเราก็ถอดไปเรียบร้อยแล้ว ถอดด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เหลือถอดด้านนี้ถอดด้านนี้วิธียังไงก็ใช้มือสองมือครับเอายัดขึ้นมานิดนึงแล้วก็มือสองมือแล้วก็ดันออกมา นี่คือ เสร็จแล้วหนึ่งชุดนี่คือแถวเบอร์4นะครับแถวเบอร์4ย้ำ แล้วก็เราก็ต้องใส่แถวเบอร์3เฮ้ยเบอร์3ใส่ยังไงอ่ะ นี่คือชุดรางนะครับก็จะเป็นแบบนี้จะมีน็อตประกอบด้วยน็อตอันนึงนะครับน็อตยึดน็อตตัวนี้ไม่ทำอะไรทำหน้าที่เลื่อนเบาะเพราะว่าตัวนี้เป็นสลักยึดนะครับเราก็เลื่อนเบาะนะครับเราก็ต้องถอดมาทีละตัวใส่ทีละตัวไปก่อนใส่แถว3เข้าก่อนนะครับเบื้องง่ายๆก็มือเปื้อนนิดนึง เดี๋ยว ผมก็ตัวนี้ออกมาก่อนนะเพราะว่ามันจะติดนี่ นะครับนี่คือตัวสลักยึดนะครับ เราจะใส่แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าใส่ไงก็ใส่นะครับผมแนะนำว่าให้ดึงแบบนี้เข้ามาเพราะว่ามันจะใส่ง่ายกว่านะ นี่คือเป็นทริคนะคือเอามันออกมานิดนึงแล้วก็กดเข้าไป ข้างในนะครับ โอเคถูกต้อง นะครับเพราะว่า มันจะเหนียวนิดนึงนะครับเพราะว่า นี่แหละ มันจะฝืดนิดนึงแหละตรงล็อกเนี่ย ลูกปืนมันชนตรงนี้ครับ แล้วก็หาอะไรงัดนิดนึง หาอะไรงัดนิดนึง งัดนิดนึงนะ งัดนิดนึงตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยว กดนิดนึงก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอกดไปนิดนึงนะ ตัวนี้คือมันติดที่มันติดเนี่ย มันไปคัดสตั๊กไว้ตรงนี้ละ เนี่ยอ๋อมันจะเปิดไม่ใช้นานเปิด เข้าใจแล้วนี่ต้องแบบนี้นี่ ต้องแบบนี้เข้าละต้องกดไปนิดนึง นะ นี่คือล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วหนึ่งขา นะครับแล้วก็ระวังลองไม้ลองมือนิดนึงเพื่อจะล็อกตรงนี้เดี๋ยวใส่ตรงนี้เราก็ใส่ขาแถว4ขึ้นมา ขาแถว4เป็นแบบนี้ก็ใส่เข้าไปคืน แค่นี้นะครับก็เสร็จการเสร็จลืมนะต้องกดล็อกเข้าไปก่อนนะเพราะว่ามันฟรี เห็นไหมเราก็เก็บงาน เข้าไปนิดนึงนี่เก็บงานนะครับตัวนี้ก็ยัดเข้าไปครับมันจะมีร่องของเขาไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วเราก็ใส่ นี่นะ นี่ ใส่เห็นไหมเสร็จละ นี่คือแถว3นี่คือแถว4เราก็ใส่ตัวนี้ที่เหลือ ตัวนี้ที่เหลือเราก็ทำอะไรก็ปีน ครับ เดี๋ยวใช้ของ นี่ปีนตรงนี้ใส่อย่างนี้ อันนี้ใส่ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะติดต้องกดเสมอ นี่ อันนี้ใส่ยากนิดนึงผมว่าใส่ยากผมรู้เลยอันนี้ใส่ยาก เดี๋ยว เพราะมันติด ครับ มันจะติดครับอันนี้มันติดจริงๆเรื่องปกตินะ ตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวต้องใช้ตัวเพิ่ม ติดรางตรงนี้แหละเพราะว่าไอเนี่ยมันหนา เข้าใจไหมครับว่าไอตัวนี้มันหนาเพราะฉะนั้นเราใส่จะยากมากตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมดูว่า ยกมันได้ไหม ยกลำบาก อันนี้ใส่ยากนะผมบอกใส่ยากจริงเดี๋ยวผม ใช้เวลาใส่นานผมขอสต็อปแป๊บนึงนานแน่นอนตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วใช้แรงเคาะนิดนึงนะเพราะว่ามันตัก แค่เคาะไปกดนิดนึงนะแล้วเคาะไปช่วยนิดนึงนะ แบบนี้แหละนะลื่นปื๊ดเลย เราก็จะใส่น็อตเก็บ นี่คือน็อตของเขา น็อตเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เลื่อนเบาะ นี่ทำอะไรก็คือนี่อ่ะ สตาร์ทมันสตาร์ทเห็นไหม เอาไว้กดแล้วเหยียบนี่แหละกดแล้วเหยียบนี่คือ เสร็จเรียบร้อยแถว3แล้วนะ เหลืออีกตัวหนึ่งฝั่งนี้ หลักการเดียวกัน แกะก่อน เพราะว่าใส่ยาก นี่ วิธีใส่ยังเหมือนเดิม คือตอนใส่ ต้องกดล็อกไปก่อนกดล็อกให้ตรงนี้มันพ้นขึ้นไปก่อน เนี่ยมันจะเหนียวเพราะว่า เนี่ยมันจะเหนียวเนี่ย นะเฮ้ยอันนี้ใส่ง่ายอันนี้ใส่ง่ายนี่ เฮ้ยใส่ได้เลยอันนี้ไม่เปิดเอ้ยจบแล้วเรียบร้อย เราก็มาใส่สุดท้ายคือตัวนี้ แกะก่อนเพราะว่ามันติดใส่ยาก อ่ะนี่ แกะออกวิธีใส่ก็เหมือนเดิม ล็อกนี้อยู่นี้ ใส่เหมือนเดิม ดันเข้าไปตรงนี้ เนี่ยมาเรากดล็อก อันไหนไหม มีกดเข้า มันจะฝืดหน่อยอ่ะเพราะว่าเรียบร้อยแล้ว มันจะฝืดหน่อย อ๋อ เดี๋ยว ติดครบ นี่ต้องใช้ตัวช่วย เพราะ กดลื่นเห็นไหมเสร็จ เราก็จะใส่น็อตที่เหลือ2ตัว น็อตที่เหลือคืออะไรคือเอาไว้ล็อก นี่ยึด เอาไว้ล็อก เห็นไหม น็อตยื่นเอาไว้ล็อก อย่าง พอละ เสร็จสิ้น ข้างหนึ่งเราก็ใส่เหมือนกัน ใส่ให้มันตรงกันสองข้าง เยื้องกัน ใส่ง่ายขึ้นแล้ว นั่นละ นี่คือที่กดแบบนี้เอาไว้เลื่อนเบาะ ถือว่า ครบถ้วนนะครับแล้วก็ ลืมสุดท้ายคือ แถว4อันสุดท้ายคืออันนี้ แถว4เราก็ใส่แบบนี้เหมือนเดิม ยกขึ้น ยกขึ้นนะครับอย่าลืมกดเข้าไปข้างในก่อน นะ อันนี้ใส่ง่ายกว่าเห็นไหม ก็ใส่เก็บงานให้เรียบร้อย นี่แหละเสร็จงานเสร็จสิ้น งานที่เรียบร้อย ใส่เข้าไปใต้แผง อันนี้คือเสร็จแล้วนะ แต่คราวเนี้ย เราต้องใส่ตัว ดันล็อก ทีนี้เขาเรียกว่าตัวดันล็อกมี4ตัว เสมอ ตัวดันล็อกคืออะไรเขาเอาไว้ล็อกตรงนี้ นี่เขามาล็อกให้ดู นี่เขาเรียกว่าตัวดันล็อกเราก็ใส่ล็อกนี้ นี่ นะ เราก็จะใช้ สว่านในการล็อก เห็นไหมให้ตรงรูเขาก่อน นั่นคือให้ตรงรู มันไม่ตรงรูมันเบี้ยวรู เราก็ใส่ใหม่นี่เห็นไหม ใส่ให้มันตรงรูในการล็อกแล้วก็ยิงเข้าไป เห็นไหมล็อกหนึ่งแล้วเสร็จเดี๋ยวเราก็อีกล็อกหนึ่ง มาดูรูกัน นี่ ล็อกเพราะว่ากันในนี้มันหลุดครับ กันเวลาคนถอยเลื่อนสุดแล้วมันหลุด เห็นไหม เห็นไหมล็อกเสร็จ แล้วมีอะไรอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าตัวดันล็อก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวปิดขาล็อกปิดอะไรปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยเสร็จงาน ปิดตรงนี้นี่เห็นไหมเขาเรียกฝาครอบฝาครอบก็จะมีอยู่4ตัว4ตัว นี้ เดี๋ยวเราก็ใส่กัน มีน็อต2ตัว น็อตมี2ตัวฝาครอบ นี่น็อต2ตัว เรียบร้อย finish นะครับเราก็จะมาใส่ข้างนี้ต่อตัวกัน ตัวดันของเขาเราก็ถอดมาก่อน ใส่ทีละตัว นี่เขาเรียกตัวดัน ตัวกัน เห็นไหมก็ใส่ฝาปิดฝาครอบ จะมีน็อตอยู่2ตัว ล็อกล็อกล็อกรู้แล้วล็อก เฮ้ยล็อกอ่ะ เรียบร้อย เราจะไปกัน มันเก่าแล้วตามสภาพ โอเควางตรงนี้ ก็ใส่ตัวที่เหลือ ตอนนี้ วิธีการใส่เหมือนเดิมครับ มันหลุดไม่ได้เนาะเอาอันนี้ใส่เข้ามาก่อน การล็อกเข้าไปข้างใน นี่ ล็อกเข้าไปข้างใน ก็แหย่เข้าไป ร้อยเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ที่ดันล็อกอยู่นี่ ใส่ธรรมดาเหมือนกัน
สวัสดีครับกลับก่อนนะครับ
ครับเฮียสวัสดีครับ เราก็เหลือฝาสุดท้าย คือฝาปิดท้าย ร้อย นะแล้วก็ เหลือแต่สุดท้ายใช้ไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บไอ้นี่ไม่ได้ใช้แล้ว ปิดฝาครอบก่อนเพราะว่า เดี๋ยวรถเป็นรอย เก็บงานปิดฝาครอบ แค่นี้แหละแล้วก็ทำความสะอาด คน เนี่ย เดี๋ยวยกเบาะขึ้นมาใส่2แถวนี้นะ วิธีใส่นี้จบแล้วเราก็ต่อ